รถหรูพรีเมียมกับราคาหลักแสนวันนี้นะคะ จะพามาดูเป็น Nissan Teana สองพัน XL นะคะ ปี สองพันสิบหก กับราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี ไฟตัดหมอก กระจังหน้าโครเมียมใหญ่ ๆ เลย แล้วก็มาดูในส่วนของแม็กของยางเนาะ ตัวนี้จะเป็นแม็กโรงงานนะคะ แล้วก็มาเรื่อยๆของตัวรถนะคะ ตัวนี้มาพร้อมไฟเลี้ยวบนกระจกมองข้าง ขอบประตูจะเป็นโครเมียม มือจับโครเมียม แล้วก็ปุ่ม Keyless Enter มาให้เรียบร้อยนะคะ รูปทรงสวยงามเนาะ โลโก้ด้านหลังนะคะ นี่ไม่ว่าจะเป็นไฟโลโก้ Nissan Teana ทุกอย่างเนาะ สองร้อย XL นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูที่เก็บสัมภาระด้านหลังกัน กว้างมากๆ เก็บสัมภาระได้เยอะมากๆนะคะ นี่อันนี้อะไหล่แม่แรงทุกอย่างครบ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นภายในดำเบาะหนังดำนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ มี memory สองจุดเนาะ อ่า แล้วก็ที่สำคัญฟังก์ชันของเขาเล่นง่ายไม่ซับซ้อนนะคะ แอร์เป็นดิจิตอลนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคอนโซล แล้วก็คอนโซลกลางนะคะ จะคล้ายๆ Kevlar เนาะ เป็นลวดลาย Kevlar มีที่วางแก้วทุกอย่าง พวงมาลัย multifunction แล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบหก ไมล์เพียง หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าโล ภายในนะคะ หลังคงหลังคาเบาะทุกอย่าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อันนี้ก็ออปชันเล่นง่ายไม่ซับซ้อนนะคะ ราคาจับต้องได้เนาะ ภายในเบาะหนังดำเดิมๆจากโรงงาน เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะ ไป เดี๋ยวเรามาดู ด้านหลังนะคะ เบาะผู้โดยสารด้านหลังเนาะ ก็เรียกได้ว่ากว้างนั่งสบายนะคะ นุ่มรองรับสรีระได้ดีนะคะ เปิดประตูเข้ามาเนาะ แล้วก็ตัวนี้นี่ที่พักแขนรองแขนที่วางแก้วน้ำทุกอย่างนะคะ อยู่ครบไม่มีชำรุดไม่มีแตกหัก แล้วก็เบาะจะเป็นเบาะเดิมๆจากโรงงานเนาะ ลูกค้าเขาจะติดตั้งพรมกระดุมรอบคันมาให้เรียบร้อย ดักเก็บฝุ่นทำความสะอาดได้ง่ายเนาะ เพราะว่าเป็นภายในดำ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตัวนี้ก็ได้ว่าสภาพเดิมๆเนาะ นี่เลยห้องเครื่องนิสสันโลโก้ทุกอย่างแผ่นกันความร้อน อ่า ยังอยู่ครบ ก็เรียกได้ว่ารถซีดานสี่ประตู ขนาดใหญ่ขนาดพรีเมียมกับราคาหลักแสนนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ คันวันนี้ฝาก Nissan Teana คันนี้ไว้ด้วยนะคะ